ฮะ
ที่อยู่เทียงนาทุกคน
โอ้
บ่ได้ไปไสดอกถ่ายรูปควายพุ่นพร้อม
เออโอ้ยคักหลายเมืองได้บ่ได้
<laughs> บรรยากาศเออ
อ่า
ไปถ่าย คนเลี้ยงควาย เลี้ยงควายกินปลา
อ่า
จาน คนเลี้ยงควาย
ครับอ่าสวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกับใหญ่แหล่เมืองใหม่อีกเทื่อเด้ครับ ครับ โอ้ยเมื่อวานนี่สูบเครื่อง ดับซื่อๆครับคือบ่มีแฮงขึ้น เลยเอามื้อเช้าวันที่ วันที่อะไรเหรอสิบเอ็ดได้น้องมื้อนี้ วันจันทร์ ข้ามมื้อครับว่าจะได้กิน ได้ตึกแต่แห เมื่อวานนี่ก็ดี นะครับ มัน ครับครับ มาเบิ่งอีกเทื่อครับมื้อนี้ ติดตั้งเครื่องแต่ เก้าโมงเนาะ เก้าโมงกว่าครับเช้าอยู่มื้อนี้ดูนะครับนี่ แหมจะเห็นนะครับว่าน้ำถึง อ่างัวควายเฮาก็หลายนะครับ เบิ่ง ตามวิถีธรรมชาติเฮา เอา นี่ครับเป็นยังไงบ้านนี้ โอเคเนาะบ้านนี้เนาะพี่ เอาลงห้องนี่ อ่า ของใหม่ๆได้นี่ใส่บ่ทันเหลือง เอา ตัวนี้เครื่องมันสิใหญ่ครับสิบแรง เพราะว่านี่เครื่องเก้าแรง อ่ะโอเคครับ คือสิไว้ๆนี่ละแน่กินยาแล้วพวกงัวครับ โอ้ ปลา ปลาตองตายแต่เมื่อวานบ่พ่อใหญ่มันจังไดนี่ ฮะ หรือเขามาสอดเมื่อคืนนี่ มันหกแต่ได้นอมันขึ้นบ่ได้ดอก เนี่ยมันเป็นอย่างนี้คือมาขึ้นตายอยู่ฝั่งคือบ่ตายอยู่นี่จังวะ
ผมก็ออกมาที่ห้องคำ
บ่
ผมว่ามีแตกเอาไว้
จากแล้วเว้ยก็ค่ำเมื่อคืน สิบสามตัวบ่ ควายสิบสามตัวบ่ควายเจ้า โอ้ น้อยๆเล็กๆสิบสี่ตัวครับฝูงเขาเอิ้นหยังเกาะ ฝูงฝูงเขาเอิ้นฝูง เอาให้มันเล่มอยู่นี่นี่ อ่า เมื่อวานสูบเลยเท่านี้เลยครับเมื่อวานนี่ เครื่องดับก่อนโอ้ยสันมันแห้งแล้ว มื้อนี้ได้ ถ้อยแล้วนะครับ เอา ซาก็บ่เป็นหยังครับ ถือว่าโอเค อ่า ซาก็บ่เป็นหยัง ถือว่าโอเค เมื่อวานยกโปมื้อนี้โอเค เดี๋ยวได้เก็บเครื่องนี่กับสายครับให้มันแห้งก่อนไม่แห้งก่อน เช้านี้ก็ทำหน้าที่ไผมันครับยากน้ำงัวน้ำข้วยไผก็ดี หัวหน้าปีเพิ่นก็ยากน้ำข้วยข้วยเพิ่นสิบสี่โต ครับเอามานี่เห็นบ่นี่ เอ้ยคุณครับ มีเท่านี้ละบ้านเฮา เลี้ยงงัวก็เลี้ยงควาย ครับ ตาปีเราเลี้ยงควาย อ่า โอ้ยบกบาบครับ หาให้มันได้มักได้ผลเด้อ พี่ให้พี่หน้าผู้เฝ้าผู้เห็น เด้อ ผู้รักผู้ใหญ่อยู่นี่ ให้สำเร็จรุ่ล่วงได้มื้อนี้ ครับ อย่าให้เป็นคือเมื่อวานนี้ได้ คือเฮาบ่ได้บอกพี่ให้พี่หน้าบอกผู้เฝ้าผู้อยู่บ่ ลวงเพิ่น นะ ฮะ คุณแนวเว้ยจังว่าเฮาบ่บ่ได้บอกเพิ่นบ่จังว่า อ่าสาเก่าสาแก่เราบ่ได้รู้จักเทื่อดีพอ
แม่น
คันมีปลานี่ห่วย ได้หาเบาได้เนาะแม่นบ่ล่ะ
โอ้ยมันสิจักบ่จักกับมื้อนี้ละ
เออ
บ่พบ
แนวแนวมันบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อได้นี่
มันมื้อบ่ดีมื้อวาน
เออแม่นอยู่ดอก
มื้อนี้วันจันทร์มันเป็นวัน
เออวันจันทร์วันดีมื้อนี้ มีตลาดนัดอย่างดีเด้
มาก
นะเออ เออ ตัดแปลวขึ้นพ่อใหญ่เอ้ย โอ้ยพี่ น้ำมาอยู่พี่ขึ้นมาอยู่พี่เด้อ เออ ขึ้นนี่แล้วไข่ เอออ๋ออ๋อ อืม
มันสูงโพด
แม่นอยู่ดอกสูง
ย่านรถติด
แม่นอยู่เอาอันขึ้นหันพอมันทางขึ้นทางลงเอาอยู่หันน่ะเด้ อ่า ว่าอันเครื่องมันไม่เร่งแห้งกว่านี้บอกว่าไง
โอ้ตัวนี้มันติดแรงซ้ำนี่ก็พอ
บ่ซ้ำนี่เนาะ ครับ
บ่โดน
บ่ด้วยบอกว่าบาปได้หัน
เร่งแห้งก็ได้
เมื่อเมื่อวานน้อยเดียวเห็นมันยังพุ่น
นี่นี่บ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 ่เกินเที่ยงบ่ถึงถึงเที่ยงบ่ถึงหรอก
อ่า
บ่ถึงบ่โก
เออชั่วโมงหนึ่งว่าซั่น มันก็แม่นความคณะแหละ อืม
เอาเพื่อนมา แค่เขาเอาหน้ามาไปตายอยู่หน้ามา
แม่งอันยาหยัง
น้ำครับ
ขวดหน่อย
ยานั่น
แกไอ
บ่เอ็ม
เอ่อ ก็เพราะ เออเอามันสิได้เห็นมือนี่ละ เป็นยังไง อ่า เอาครับ
ลงว่าเว้ย
บกว่าว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้ย มันซุ่มซุ่ม
ขาย ขายออกสามตัวได้แปดหมื่น
นาน
ปีนี้ละนาได้ได้
นานนาน เบิ่งได้ครับขายสามตัวแปดหมื่นขนาดข้วยถือได้ นี่นี่แหละครับคนเฮาบ้านนอกของหน้าเฮาเรียนตั้งแต่ หวยมันเป็นสิเศร้าปีแล้วพ่อใหญ่ ข้วยนี่ว่า สามสิบห้าปีครับเลี้ยงข้วยนี่นี่ ครับเป็นแม่มาตัวใดแน่พ่อเนี่ยแน่ก็ขายออกถึกแน่แม่แน่ครับ คันถือโตคือปีก่อนปีกายที่ข้วยงัวราคาแพงเนี่ยโอ้ยบ่ทนเอาเงิน นี่ขนาดว่าข้วยถือได้แล้วสามโตยังได้แปดหมื่นเราเอา ถือว่าก็ โอเคไปครับ อ่า ครับครับนี่ละฝูงข้วยก็เอิ้นฝูงมาเบิ่งครับสวนใหญ่แหละ สวนเพิ่มสี อ่า ครับนะ อ้าวคอยครับคอยครับ ตัวนี้เพิ่นก็โดดไว้จะได้ประคอใหญ่เอาไว้นี่นะให้มันออกแม่แพร่พันธุ์ต่อไป นะครับ เออคณะ ห้อยตะปือมาแล้วเว้ย ตะปือมาแล้วตะปือมาแล้ว ดอกบัวได้ครับโอ้ย ดอกบัว นั่นดอกบัวครับ เหลือกันเจเดเลยอ่า เหลือเจเดตัวเดียวนี่เราก็ออก ถึงน้ำนี่ ตัวนี้ก็ถือว่าน้ำไหลเติบไปไหนคันมี อันน้อยเนี่ยก็สูบสบายนะครับ บอกปบวาบเลย มีแต่สวิงหั่นแหละ แยงหมูเฮามันขาดไปแล้ว
ตาก็เก็บเอามันบ่เขา
ก็มีแต่ถงกระเที่ยวอันยังเกาะว่าไง
โอ้
ถงกระเที่ยว
เอาอัน
ดังเขียวหันแล้ว
แง่เขียวนะฮั่นแง่เขียวนั่นมาครอบ
อ่า
ว่าหัวกระโหลกมัน
อ่า
มันสิได้ไปเอาไม้มากายอีกอยู่หรอก เพราะว่ามันลงได้
เออตะกี้เราว่าหายังมาห้องมันแน่เราว่าเอาไม้มาห้องให้มัน
ห้อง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 แล้วตัวหนึ่ง
สูงกว่าดินเออ
ต้องเอาใหญ่ได้ทำลำที่มันเอง
อ่าอ่าอ่า
ไปสิแดงมาได้เนาะ
มันเหลือที่ ไป ลงไปแปลงลงไปแปลงแปลวมัน แปลงแปลวแปลงแปลว ปลา ปลาแปรนี่ อันนั้นอยู่ เออ น้ำมันอยู่ทางฝั่งผลฝั่งดูดครับน้ำ เฮาเฮ็ดคลองมาใส่เอา ออกน้ำทิมนะพ่อใหญ่เอ๋ย ขี้ตมพ่อขี้ตม เมินเมิน เมินขี้ตม บ่ได้แล้วลมหลาย แต่ซ้ำนี่ข่อยยังหมื่น อยู่ตรงหนองจรอกัน เห็นแลนจุดจัดอยู่ได้หน่อยๆหันก็ดีหันโน่นนั่น ย่านเพิ่นอยู่หันน่ะปะคอปลานั่น วานแหลงเมื่อวานนี่มันยังเต้นขามสูงปานนี้ก็ดี นี่มานี่ตัวนั้นเอาบ่นี่ต้องใส่โยหันดามัน หาบ่เห็นดอกก็บ่เอิ้นเอา มันมันปลามันได้ปลาหญ้ามีแต่หญ้า เออ มันก็ล่ำมีอยู่ ข่อยคิดว่าน้อยอยู่แต่สิหัวดีอยู่บ่จัก เพราะว่าเบิ่งๆแล้วปีใดลำใหญ่น่ะบ่มีหัว ปีนี้มันมีลำนี่ข่อยว่า เดี๋ยวสิโอเคอยู่ เขาก็เฮ็ดปันนี่ตัวเฮ็ดบกปันนี่ตัวเว้ย มันของข่อยนี่ละปลาเขาเอิ้นหยังกว่านี่ก้อยขนาดได้มันขี้ขมตัวขมดี มีแต่ปลานี่แหละเนี่ยนี่ อ้า คนแล้วโยนถิ่มใจสุแรนได้ จักไปหยังเอาคูมีเราก็ยังขึ้นโยนมาเฮ็ดหยัง
<laughs> บ่เกี่ยวกับแขว <laughs>
บ่เกี่ยวกับแขวแม่นบ่
บ่แขวไม่สำคัญสไหน
อ่า
นี่เดียสุดเขาโกจะแขวไผจะเป็นแขวไผแล้ว ระวังล่ม <laughs> ระวังล่มใส่คู่มันแหน่กับยายเบย <laughs>
<laughs> ฮิ
เออ
อ่า
เขาเขาเจ้าของบ่ได้เว้าให้หมู่นี่
นั่น
<laughs>